ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมา เบิ่งหยังครับนี่ วิธีหากินของชาวเมืองระยองเฮาครับ
นี่ จะให้ดูนี่นี่
ไหนไหนไหนพระ ว้าด อื้อหือ โอ้โหครับ โอ้โหได้เยอะมากเลย อืมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มาตั้งแต่กี่โมงยาย
นะ
ฮะ
เจ็ดโมงกว่าๆเจ็ดโมงครึ่ง
อืม อ่ะ ลุ้นลุ้นกับ
มันนานมันนานมันจนกินจะเข้าช่วงเช้าช่วงสายๆมันก็ไม่มาแล้ว
นะ โอ้ ถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับประมาณสองสามโลแล้วเนี่ย ได้กันทุกคนเท่ากันนะ
ก็พอๆกันนะ
อันนั้นอันนั้นเป็นตกปลานะครับนี่นี่ตรงนี้ อันนี้เป็นตกปลาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้ปลาเราวัดให้เบิ่งจากหลัง
จะวัดได้ไหมมันไม่เข้าแล้ว
นี่ครับมาตั้งแต่เจ็ดโมง
ปลามันจะเข้าแต่ช่วงเช้า
ใช้เหยื่ออะไรครับป่ะ
ไส้เดือน
ใส้เดือนนะครับใส้เดือนนี่นี่ นี่เป็นเหยื่อใส้เดือนเด้อครับพี่น้องอู้ อ่ะเดี๋ยวอย่าลืมน้ำ เป็นวิธีการหาอยู่หากินนะครับเนาะช่วงฝนไม่ปลาก็จะขึ้นมาปลาไหลลีครับน้องปลาไหล ตกเบ็ดกะเสียน้ำครับได้ปลาไหล โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่นะป้าเนาะ ใหญ่มากเลยครับ
ลุงได้ตัวใหญ่อยู่ลุง
สองตัวโลนะครับเนี่ย สองสองตัวโลเออสองสามตัวโลอยู่นี่ก็ประมาณสามสี่โลแล้วครับเนี่ย
ได้สองสามตัว
ยอดเลยครับ อ่ะ ยกโชว์พี่น้องหน่อยสักตัวหน่อย
อืม มันไม่มีเข้าซื้อมันนานแล้วตอนนี้มัน มันจะกินแค่ช่วงเช้าแหละช่วงนี้ไม่ค่อยมัน นานแล้ว
นี่ครับ ชิงหลิวครับ ชิงหลิวแบบง่ายๆเลยครับ แล้วพวกเหยื่อไม่รู้จะเอายังไงไม่เอาไม่ไหวดูแล้วนะเนาะ น่าจะได้เยอะนะ นี่ครับเป็นว่าเพิ่นมาหาเป็นเป็น พากันมาหลายคนเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าครับลุงคนนี้ได้ตัวละโลครับเนี่ย นี่ลุงคนนี้ได้ตัวละหนึ่งโล เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวขอดูวัดก่อน
นาน มันเริ่มไม่กินแล้ว
ไข่มาใส่จะได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ไข่ใส่ยาวๆล่อๆฟังไปเนาะ
อืม เดี๋ยวกลับกันแล้วปลาไม่ค่อยกินเดี๋ยวกลับกันแล้วปลามัน
ฮะ มันเริ่มมันมากินไล่กินปลาเล็กตอนเช้าเนาะ
อืม มันสายแล้วมันไม่ค่อยเข้า
อันนี้เพิ่งมานะครับมันเที่ยงแล้ว ปลาไม่ค่อยเข้าป้าแกบอก เดี๋ยวผมจะ พาไปดูตาคนนั้นนะครับ ว่าแกจะได้เยอะแค่ไหน ไปตรงนี้ได้ไหมป้า
ได้
นะครับ ผมไปดูอีกคนนึงนะครับตรงนั้นว่าได้ปลาใหญ่นะครับ มาตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชิงหลิวนะครับเด้อพี่น้อง โอ้หากินง่ายครับ นี่ครับ คนละสองหลัง
กินจนหมดโอ้แล้วคุณเป็นร้อนในเหรอ
ต้องกินหนมไข่ เนื้อทอง ร้อนในต้องกินหนมไข่
นี่ครับเดี๋ยวมาขอเบิ่งปลา ไป คุณตาครับ คุณตามากี่โมงครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ประมาณแปดโมง
แปดโมงอู้หู โอ้ครับพี่น้อง ตายกขึ้นสูงๆหน่อย
ไม่กินเลยนะ
หันหน้ามาฝั่งนี้หน่อยลุง เอาคลิปหน่อย เอามือเอามือลงนิดนึงเดี๋ยวผมถือเองอ่ะ โอ้ได้เยอะมากเลยครับ
หก
หกตัวนะครับแปดโมงหกตัวแค่นี้ก็โอ้ แบบ
<laughs> เพิ่งมาวันแรก
มาวันแรกเหรอ
มาวันแรกเพราะว่ามัน้ทำงานให้กับแก
โอ อันนี้ตัวละเป็นโลนะครับเนี่ยไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับเนี่ย
<laughs>
นี่ครับแค่ไม้อันเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม้ไผ่ด้วย
ไม้ไผ่ต่างหาก <laughs> อู้ปลาอะไรจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ยแล้ว
โอ้ยมาสองสามปีก่อนไปลงอ่างหนองลื่นนะเนี่ยถุงป่านนี้ไม่พอใส่แล้วตัวแบบเนี้ยสามสองสามตัวโล
เนาะ
ลงกันในน้ำเพียงคอนะ
อ่า
เออพอกรีดยางเสร็จแล้วก็ไปกัน
อ่า
ห้าห้ารถเครื่องห้าคันหกคันไปเป็นฝูงไป
เนี่ยวางงี้นะ
อ่าแต่ไม่อ่างนี่นะอ่างน้อยเลือดลงฝั่งนู้น
อ๋อ
โอ้ยหย่อนกินหย่อนกิน คนคนก็พูดง่ายถ้าขึ้นจากน้ำต้องลากขึ้นนะ
โอ
ถ้าอยู่ในน้ำก็ยังชั่วมันกินดี
้ อืม
ทั้งไอโดทั้งไอนินเนี่ย อันนี้น้ำมันมันขึ้นมาแล้วปลายังไม่ค่อยกินมันหากินได้
อ๋อ
ถ้าตอนน้ำมันแห้งเนี่ยยังเบ็ดหลังเขายังไม่ได้เลย
อ่า
พอน้ำมันขึ้นปลามันหากินได้ไหม
โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่
อ่ะมันก็พอได้กินไงพอได้กิน
อันนี้ก็ สามโลสี่โลแล้วเนี่ยสี่สี่ห้าโลแล้ว
ประมาณประมาณสามสามสี่โล
อ่า ตัวสองสองสองตัวโลอะครับอันนี้ตัวนี้ตัวนั้นจะเป็นโลหนึ่งอะครับตัวเนี้ยอ่า
อ่าอ่า ประมาณประมาณเก้าขีดหรือโลเนี่ยประมาณนั้น
อ่า นี่ครับเป็นไม้ไผ่ อ่าช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับ
ถ้าพ่อมาเลี้ยงไม่ใช่นะ
นี่ครับอันนี้ไอ้เพิ่นกับมาดัก มาดัก มาตกเบ็ดครับเนี่ย คือผมมาดักกุ้งยำในเพิ่นที่อยู่เพิ่นที่เปลี่ยนเวียนกันเลยครับนี่คือหมายนี่คือหมายหมายที่ถือว่าเด็ดมากเลยครับนี่ เขาจะ เอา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  เอาแล้วครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับซูมให้ดู เอา อยู่ อยู่ไหมพี่อยู่ไหม
อยู่
อยู่อยู่อ้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ
เอาหลุด
โอ้
มันอายกล้อง
ไอ้กล้องเหรอ
มันอายกล้อง
หลุดไหม
หลุด
โอ
มาจะถึงแล้วหลุดเลย
้ เสียดายมากครับเอา ยังลุ้นหลังต่อไปครับ
มันไม่กินกลับเถอะเฮ้ย
ครับลุงมาตั้งแต่เช้าครับแปดโมงตอนนี้ก็เที่ยงแล้วปลาไม่เข้าแล้ว
มาอ่าประมาณ อ่า ปลาไม่เข้า
ก็สี่ห้าโลนะครับวันนี้สบายสบายเลย ครับวันนี้พ่อเลี้ยงพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการทำมาหากินของ ปะ
เนี่ยเนี่ยมันกินตอนไหนไม่เนี่ยกินลงไปเลยไม่รู้มันกินเนี่ย
ป่าชาวบ้านของ อ่า นี่
เหยื่อหมดเลย
นี่ครับพามาเบิ่งเด้อครับเด้อว่า เพิ่นหากินยังไงหากินง่ายๆครับนี่ไม้ไผ่อันเดียว ได้สามสี่โลครับก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะพอดีพ่อเลี้ยงกับมาดักกุ้งแล้วครับ <laughs> พอดีมาเจอเพิ่นหลายคนนะผู้รู้ว่าเฮ็ดหยังกันก็เลยมาถาม โอเคครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าเป็นยังไง
ยิ่งวันเนี้ยคนแยะเพราะเป็นวันหยุด
อืม
วันหยุดวันอาทิตย์ไง
นี่ครับ
อ่าดูอย่างร้านอาหารมารถโอ้โหจอดรอบเลยนู่นน่ะ
เออ
เบ็ดหลังแค่นี้
นี่ครับ
ตามแต่เขาถนัดหากินยังไง
ครับ
ตามแต่อาชีพ
นี่ครับแล้วลุงก็จะกลับแล้วนะครับ โอเคครับ
เออไม่อย่างกุ้งกลางวันนี่มันติดดีไหม
ติดดีอยู่
เนอะ
อ่ะ
กลางวันมันไม่น่าติดนะ
นี่ครับ ผมก็มาดักกุ้งครับพอดีก็เนี่ยลุงมาเจอลุงพอดีเลย ก็เลยอยากถ่ายทอดให้ ทุกคนดูนะครับ <laughs> นี่แหละนี่ครับนี่ดูตาก็ได้ครับนี่ครับ
เคยดูแต่ในคลิป แต่ไม่เคยถ่ายคลิป
ถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องซื้อแล้วสามสี่วันเนี่ยใส่ตู้เย็นไว้เลย ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับ
อ่าไม่เป็นไรครับแหม หลานมันชอบปลาปลาละพริก
ลุง ลุงใจดีมากอุ้ยทำได้หลายเมนูเนาะ
อ่า
โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้ไปสำนีแล้วครับเด้อ